ก็สวัสดีด้วยนะคะนี่จะมาแกะพัสดุนะ ก็แกะไปแล้วนะ แกะไปแล้วนะคะ แกะไปแล้วของแถมก็เก็บไว้แล้วนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะ ก็จากช่องนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ช่อง ตรงนี้ช่องนี้นะคะ จากช่องนี้เลยนะ ก็ขาย IPS อยู่นะคะ ก็ขาย IPS ราคาถูกเลยค่ะนี่นะ ในไลน์นี้เลยนะ โอ้ย เห็นไหม โอเคนะคะ ก็ของที่อันนี้เป็นของที่เราสั่งนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่เทนะคะ จะมีลายเส้นตรงนี้นะ น่ารักเหมือนกันนะคะ จะมีตรงนี้ทั้ง เราเทรดกับแพนด้านะคะ แต่ตรงนี้ไม่ได้เอาลงนะ ก็อันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ นี่ค่ะก็เทรดมานะ จากช่องนี้เลยนะ ฝากไปกดติดตามให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ